ออกจริงๆ แฟนคลับ FC เฮลั่น ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับซองบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง เมื่อเช้านี้ผู้ใดได้เบิ่งคลิปทางช่องบ่าวอีสานแหน่พี่น้องบ่าวอีสานได้ทำคลิปหนึ่งคลิปลงไปนะครับผมเนาะนั่นคือ คลิปที่อีหลาน้อยเฮาอ่าไปเขียนอ่าบนรถนะครับผมเนาะของทางพ่อฮักคันหนึ่งแล้วก็เซ็นชื่อเขียนเป็นชื่อแล้วก็มีตัวเลขเนาะครับผมเนาะซึ่งต้องย้ำอีกครั้งพี่น้องอีหลาน้อยเฮาบ่ได้ใบ้หวยเนาะครับผมเนาะเพียงแต่อีหลาน้อยเฮาเขียนหยอกทางพ่อฮักท่านนั้นเนาะครับผมแล้วแต่แฟนคลับ FC ก็โฟกัสอ่าที่ตัวเลขและก็หลายคนโฟกัสที่ป้ายทะเบียนเนาะครับผมเนาะอ่ามื้อเช้านี้บ่าวอีสานก็ได้เฮ็ดคลิปลงไปแล้ว ตกแลงมาพี่น้องต้องบอกว่าออกอีหลี หลายคนเฮลั่นเลยนะครับผมเนาะเพราะหลายคนชอบไปเสี่ยงดวงกับอ่าเพื่อนบ้านอ่าไปเสี่ยงดวงกับอ่าเพื่อนบ้านเฮาซึ่งเพื่อนบ้านออกพี่น้องหนึ่งแปดอีหลาน้อยเฮาเขียนบนรถนะครับผมนะอ่าหกหนึ่งแปดอ่าผู้ที่เพิ่นมักเรื่องตัวเลข มักเรื่องเสี่ยงดวงพี่น้อง เพิ่นนำไปเสี่ยงดวง เพิ่นนำไปซื้อด้วยความชอบส่วนบุคคล ด้วยความชอบส่วนตัวของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ปรากฏว่าถูกจริง ๆ อันนี้บอกได้เลยว่าขนลุกพี่น้องเนาะครับผมเนาะขนลุกอีกแล้วอ่าอีหลาน้อยเฮาให้โชคอีกแล้วนะครับผมเนาะผู้ใดโชคผู้ใดหมานแหน่ยกมือขึ้นพี่น้อง ผู้ใดโชคผู้ใดหมานยกมือขึ้นเนาะครับผมเนาะได้รับโชคอ่าจาก ตัวเลขที่เห็นบ่นะครับผมเนาะอ่าจากได้เบิ่งคลิปอีหลาน้อยเฮาอ่าผู้ใดได้รับโชคแหน่ยกมือขึ้นสำหรับตัวบ่าวอีสานเองเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็บ่ได้บ่ได้เล่นดอกพี่น้องอ่าเพราะว่าบ่าวอีสานเป็นคนที่บ่เล่นอยู่แล้วเนาะครับผมเนาะเพียงแต่ทำคลิปเนาะครับผมเนาะเราทำคลิปเพื่อความสนุกและนำคลิปมาฝากอ่าพ่อๆแม่ๆ FC อ่า FC แฟนคลับเนาะครับผมเนาะของอีหลาน้อยเฮาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ชื่นชอบเรื่องตัวเลขเท่านั้นนะครับผมเนาะบ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ เราไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอ่าเพียงแต่อ่าทำคลิปนะครับผมเนาะออกมาเพื่อความบันเทิง เบิ่งกันม่วนๆนะครับผมเนาะผู้ใดมักกะ เป็นสิทธิ์ของไผของมันนำไปเสี่ยงโชคได้อ่านี่ก็ก็ดีใจนำอ่าผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ดีใจนำอันนี้เฮาอันนี้เฮายิ่งยิ่งดีใจนะครับผมเนาะกับแฟนคลับ FC เบิ่งคลิปอีหลาน้อยได้ความสุข ได้รอยยิ้มได้เสียงหัวเราะ และยังได้โชคอีกนะครับผมเนาะอันนี้คือ อ่าดวงไผดวงมันโชคไผโชคมันหมานไผหมานมันอ่า กะซื้อเนาะครับผมเนาะกะผู้ใดมักเสี่ยงโชคกะขอให้ใช้สติกันเนาะครับผมเนาะเอาพอได้ลุ้นพี่น้องเอาพออ่าหัวใจได้ทำงานเลือดได้พอสูบฉีดหัวใจคือจั่งบ่าวอีสานเว้าไว้เนาะครับผมบ่แม่นว่ามีร้อยซื้อหมดร้อยซาวสองร้อยจนติดหนี้ติดสินจนเป็นภาระเจ้าของเป็นภาระครอบครัวนั่นก็บ่เห็นด้วยอ่าเราก็เล่นพอได้ลุ้นซื้อพอได้ลุ้นเนาะครับผมอันนี้ก็โชคหมานกันไปพี่น้องอันนี้ก็ขอยินดีด้วยเนาะครับผมเนาะแล้วก็ไปตรงกับเลขหางประทัดเนาะครับผมเนาะในงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเลขหางประทัดจำได้ว่าหนึ่งแปดเก้าว่าพี่น้องแล้วก็ข้างล่างเก้าสองหรือสองเก้าอะไรเนาะครับผมเนาะถ้าจำบ่ผิดน่าจะสองเก้าอ่าหลายคนก็ซื้อตัดหน้าตัดหลังนะครับผมเนาะคนที่เพิ่นมักเล่นเพิ่นซื้อตัดอยู่แล้วเพิ่นซื้อเป็นอันนั้นก็ยินดีนำเพิ่นเนาะครับผมเนาะอ่าถือว่าเป็นมื้อสันวันดีหลายคนโชคหมานไปตามๆกันหลายคนมีดวงอ่าจั่งโชคจั่งหมานไปนำกันอันนี้ก็ยินดีนำอ่าส่วนมันบังเอิญเกินไปบ่ที่เลขมันมาตรงกันอันนี้มันก็น่าคิดเนาะครับผมเนาะมันมันมีความบังเอิญเกินไปหรือเปล่าที่หลายๆอย่างมันมาตรงกันยิ่งคลิปพ่อกานต์ชัยเนาะครับผมเนาะที่หลวงปู่ปู่เสือให้อ่าหยิบแบงค์พันอ่ายื่นให้พ่อกานต์ชัยเลขท้ายพี่น้องมันก็มาตรงกันกับเลขประทัดอีกอันนี้ยิ่งแบบมันสอดคล้องกันไปหมดเลยพี่น้องมัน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 เกี่ยวข้องกันไปหมดเรื่องตัวเลขอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าขนลุกเลยเนาะครับผมเนาะเป็นเรื่องที่เกินกว่าคำว่าบังเอิญอ่ะบ่าวอีสานขอใส่คำนี้ก็แล้วกันผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ยินดีนำเนาะครับผมเนาะอ่ายินดีนำแล้วก็ขอให้โชคขอให้หมานเบิ่งอีหล่าน้อยได้ความสุขได้รอยยิ้มได้เสียงหัวเราะอ่าได้โชคได้หมานอันนี้ก็ยินดีนำทุกผู้ทุกคนล่ะพี่น้องผู้ใดที่มักเรื่องเสี่ยงโชคเนาะครับผมเนาะมักเรื่องตัวเลขอ่าบ่าวอีสานจะย้ำอยู่ทุกครั้งอีหล่าน้อยเฮาบ่แม่นเจ้าแม่ใบ้หวยเนาะครับผมเนาะการเขียนบางครั้งเนาะครับผมเนาะหรือการพูดออกมาบางครั้งอีหล่าน้อยเฮาไม่ได้มีเจตนาในการใบ้หวยเลยเพียงแต่แฟนคลับ เอฟ ซี อ่าที่มีความชื่นชอบก็แล้วกันเพิ่นเพิ่นโฟกัสที่ตรงนั้นเนาะครับผมเนาะอ่าแล้วก็เพิ่นก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็โชคไผหมานมันดวงไผดวงมันอย่างบ่าวอีสานว่าล่ะอ่าแต่อีหล่าน้อยเฮาไม่ได้มีเจตนาในการใบ้หวยบ่ได้มีเจตนาในการอ่าให้เลขเนาะครับผมอ่าอีหล่าน้อยเขียนฝากระโปรงรถหรือเขียนบนรถนะครับผมเนาะของแต่ละคันนั่นคืออยากหยอกอ่าอยากหยอกแฟนคลับ เอฟ ซี อยากหยอกพ่อฮักแม่ฮักอ่าเขียนลางเที่ยก็เขียนอ่าล้างด้วยนะล้างล้างด้วยอย่างนี้จังซี้เนาะครับผมเนาะคือเห็นรถฝุ่นหลายอีหล่าน้อยเฮาก็อยากเขียนอิหยังใส่เนาะครับผมเนาะแต่ปรากฏว่ามัน มัน อ่า มันออกมาเป็นตัวเลข ณ ขณะนั้น หลายคนก็เลยโฟกัสเนาะครับผมเนาะ แล้วก็โฟกัสที่ป้ายทะเบียนด้วย อ่า อันนี้ก็แบบบ่าวอีสานว่าโชคไผโชคมัน หมานไผหมานมัน อ่า เรื่องแบบนี้ห้ามกันบ่ได้เนาะครับผมเนาะ คนมักเรื่องเสี่ยงโชคเรื่องตัวเลข อ่า แต่อีหล่าน้อยเราบ่ได้ใบ้หวยบ่ได้ใบ้เลข แต่เจตนานั่นก็คือต้องการหยอกพ่อฮักแม่ฮัก ต้องการหยอกแฟนคลับ FC เท่านั้น ในการเขียนบนรถหรือในการพูดนะครับผมเนาะออกมา อ่า ใน ในแต่ละอย่างหลายคนก็จับคำเว้าของอีหล่าน้อยไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็โชคก็หมานกันไปก็มี หรือ อ่า พ่อกรรชัยจั่ง จั่ง จั่งซี้เนาะครับผมเนาะ ให้อีหล่าน้อยแบบ อ่า มอบรางวัลก็อีหล่าน้อยเลือกหนึ่งใบแล้วก็มาเซ็น อ่า อันนั้นก็ถือว่าเป็น เป็นอีกหนึ่งวิธีก็แล้วกันเนาะครับผมเนาะ อ่า โชคไผหมานมัน อ่า ที่ อา อา อาศัยดวงก็แล้วกันของอีหล่าน้อยเราหยิบให้ อ่า แต่น้องบ่ได้เป็นคนบอกบ่ได้เป็นคนใบ้ อันนี้ก็หวังว่าพี่น้อง FC จะเข้าใจเนาะครับผมเนาะ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานแหน่ ยกมือขึ้นพี่น้อง อ่า ผู้ใดโชคผู้ใดหมานมื้อนี้แหน่กับ อ่า เพื่อนบ้านเนาะครับผมเนาะ เรายกมือขึ้นนะครับผมเนาะ หนึ่งแปด มาเต็มเต็ม โอ้ยเนาะ ก็ยินดีนำยินดีนำผู้ใดโชคผู้ใดหมาน ครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ เป็นตาเงิดอีหลีเนาะครับผมเนาะ สำหรับสิ่งที่ในความบ่ตั้งใจของนางแหมพี่น้อง แต่มัน มันออกมาเป็นจริงอีหลีใน ในหลายหลายเรื่อง อันนี้ก็เป็นตาเงิดอีหลี อ่า สำหรับ เรื่องที่ราวที่เกิดขึ้นหลายหลายเรื่อง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานแหน่เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ